นี่คืองานไฟยิ่งใหญ่อลังการแห่งปีของจังหวัดอุบลราชธานีกับงานวิจิตรแกสโตโนไรซ์ at อุบลราชธานีศรีศิลป์จัดตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง 16 กรกฎาคมนี้ ชวนมาชมสีสันเสน่ห์แสงไฟผสมผสานความทันสมัยด้วย Projection Mapping and Lighting Check in 11 จุดต้องห้ามพลาด จุดที่ 1 แสงเทียนศรีอุบลรวมใจศรัทธาที่อภิมหาเทียนพรรษาเฉลิมพระเกียรติทุ่งศรีเมือง จุดที่ 2 บัวงามกลางศรีศิลป์สีแผ่นดินอีสานที่สนามหญ้าทุ่งศรีเมือง จุดที่ 4 ไซศิลป์แสงเงาเล่าขานเมืองที่ต้นไทรย้อยอาคารพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอุบลราชธานี จุดที่ 5 ไฮไลท์ Projection Mapping การแสดงแสงสุปัตธรรมบูชาแห่งอุบลที่วัดสุปัตตนารามวรวิหาร จุดที่ 6 หอธรรมเรืองรองทองแห่งธรรมที่หอไตรปิฎกกลางน้ำวัดทุ่งศรีเมือง จุดที่ 7 ผดุงแสงสารสื่อศิลป์เมืองที่ตึกโรงพิมพ์ผดุงสาร จุดที่ 8 ทองศิลป์วิจิตรศรีที่ห้างทองศิลป์ประเสริฐ จุดที่ 9 วนาแสงวิมุตติพุทธศิลป์ที่วัดมหาวนารามพระอารามหลวง จุดที่ 10 หลวงธรรมล้ำค่าแสงศรัทธาเหนือกาลที่วัดหลวงอุบลราชธานี และจุดที่ 11 แสงอุลมัยปลายทางแห่งศิลป์ที่ตึกเหลือง แถมยังได้อิ่มอร่อยกับอาหารเพลิดเพลินกับการแสดงดนตรีบริเวณศาลหลักเมือง รอช้าไม่ได้แล้วปักหมุดแล้วตามมาได้เลย